พาะในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีออกมาเนี่ยต่อไปในอนาคตตั้งนานเนี่ยคนไข้สามารถที่จะเลือกได้ว่าผมบ่ฮึเจาะคอนะผมบ่ฮึใส่สายนะอย่างนั้นเนี่ยทำไปโรงพยาบาลก็บ่สามารถทำได้นี่เปิ้นบอกว่าเลือกได้มันมีแหมหลายตัวครับ เรื่องของทนายปะประชาชนโดยเฉพาะอย่างของหมู่เฮาเนี่ยบางเตือนเนี่ย รายละเอียดต่างๆเนี่ยทนายจะฮู้เรื่องนี้ดีเพราะฉะนั้นปุ้ยกะลองติดต่อประสานในส่วนของ
ครับขอให้แล้ว
เนาะ
การเลือกตั้งก่อนนะครับเนาะเพราะว่าผมช่วงนี้ครับอยากจะให้นำกฎหมายโดยเฉพาะผู้ปกครองแต่หลายๆครั้งเนาะ
เลือกตั้งก่อนเถอะเนาะมันจะได้สบายใจดี
ผมไปทำข่าวเนี่ย จะปะละออนกลุ่มเดิมๆ
เนี่ย
ในเรื่องกระทำความผิด
ครับ
คือสมัยนะครับยังเสพยาบ้าเนี่ยก็เข้าไปอยู่ บำบัดจนออกมาละเอาหญ้าแหมเนี่ย
ไปแหม ครับ เนี่ยครับคือกฎหมายตัวเนี้ยมันจะไปเนี่ยไปเอื้อต่อหน่ะอ่อนเจ๊ะ อย่างที่ว่าปุ้ยว่าเนี่ยมันมีจ่องทางยิ่งง่ายเลย
คือคนดีก็ มี
ครับ
เปิ่นก็คุ้มครองเปิ่นเนาะ
คุ้มครองเปิ้น
กฎหมายสำหรับคุ้มครองคนดีที่มีความเข้าใจแต่ส่วนหนึ่ง เนี่ยอย่างบ่ได้ละฮู้แล้วว่าตำรวจเนี่ยอย่างตัวเก่าบ่ ได้อันเนี้ยผมบ่ฮู้ละผมกึดแตน
สบายเลยเป็นจ้องว่าง
เพราะผมอย่างแต่ว่าก็อู้กันนะโดยเฉพาะอู้เรื่องชุดสืบสวนเนี่ยแล้วก็ชุด
ครับ
สืบสวนจังหวัดตัวแล้วก็ชุดทำงาน เกี่ยวกับละอ่อนนี่ตัวเขาก็ บางทีลำบากไงลำบากโดยเฉพาะมาค่ำมาคืนเนี่ยป้าละอ่อน ว่าเข้าบ้านเข้าจองนี่ไปห้ามไปเตือนนี่ มันเหมือนกับเอาตัวเองไปทำผิดกฎหมายอย่างคนเดียวเองนะครับมันรีบร้อนนี่แหละครับสวัสดีครับ
เออ ครับ
โห
ครับ
ลงชื่อนะครับ
ครับ
ขอแจ้งข่าว ไปถึงท่าน นายกอบจแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นมาลาดย่างนี่หมู่บ้านตำบลนาซ้ายที่บ้านนาหินเนี่ยครับ
ละ
บัน
อะไรยัง
ฮะ
บ่ได้ญาติแต่ก็ครับ
ลาดไปแล้วแต่ว่า มันเป็นเหมือนที่อื่นนะครับเนาะ แต่พอได้ <laughs> มันนั่นสั่นสจ
กฤษณะ
ที่นี่อย่างหงกับมาพอมาลาดยังที่นี่นี่เนี่ย มีแต่ลูกลังลอยอยู่ทางบนนะครับ
อืม
ไปบอกนายกจะต้องสจ2เขตสมเกียรติยากับกฤษณะยอดหงส์ต้อง
ต้องเข้าไป ต้องประสานเนาะ
ครับ
แล้วท่านสจได้ว่าได้ครับ
ว่าจะติดต่อประสานงานข้างนอกจะมาคอยเนี่ยก็โต้ดีๆเหมือนคนนะ
อ๋อเอาท่านครับ
สจเจี๊ยบฟังอยู่ ขอบคุณครับพี่ไอ้ครับ ไปทำแล้วครับเนาะแต่บ่เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับบริเวณมันลูกลังมันลอยอยู่ทางนอกหมดนะครับ
เหม็นโม่
เวลารถมาออนจักรยานไปตั้งแขนพะเลิดนี่
ครับ
ยังเป็นแบบคนทำทีแรกเป็นแบบมันต้องไปโรงเรียนทีเลยนะ
อืม
ด้วย
ลูกน้องคนนั้นนะ
จะไปลองเรียนเนี่ยเนอะ
เห็น3 เดือนกันเขาว่าไก่ยังจะขึ้นละอยู่
โอ้ยังมันจมดินอยู่ <laughs> อย่า
<laughs>
ยังมันบ่ทันได้
น่าจะไปว่าอย่างจะนะแต่นี่ก็ขอโทษขอโพยกันเนาะ
เออ
ครับ
บัดนี้บอกบอกเจ้าบ้านบัดนี้โรงเรียนบ่ถูกอะ
ที่
คิดว่าเป็นคือว่าใช้เวลาแบบเร่งรีบนะครับเนาะ
ที่ท่านว่า นี่หมายถึงว่าดินที่มันลอยนี่มันอยู่ตั้งข้างขอบตางมันก็ครับ
เนี่ยครับลูกลังมันลอยไปขอบตังหมดครับ
เออหมายถึงว่ามันลาดละแต่ว่ามันบ่คุ้ม
บีบออกไป
แต่ยางมันบ่ขึ้นเลยนะครับมีแต่ลูกลังอยู่ข้างบนก็เป็นฝุ่น
อ่ะท่านสจเจี๊ยบครับแล้วก็ท่านสจ
สมเกียรติ
สมเกียรติยะครับ
เขตติดต่อกันนะพอกัน
ครับเขตติดต่อกันลองท่านเข้าไปแล้วก็จะได้กับทำเรื่องชี้แจงพี่น้องเพิ่นน้อยหนึงในเขตของท่านครับผมครับ
ครับเนาะ สวัสดีครับขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
บ่ หมู่ที่ไปบอกก็บ่ได้บอกเจ้าบ้านจะนั่นก็บ่ได้ร้องเรียนเนี่ยไปว่าจะนั่นจะเสียหาย
แม่นเออ
องค์กร
ครับ
เสียหายตัวเก่าจะไปว่าจะนั่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พูด เดี๋ยวจะแก้ปัญหาจะได้ก็ว่าไปเนาะ
ครับโอ้จะนั่นไปจุ
จะว่าจะไปร้องเรียนจะเนิ่น
ไปว่ามันบ่ถูกอะ
ครับแล้วก็ท่านนายกนักเรียนก็จะ
เดือดร้อนนะหมอ
น่าจะเดือดร้อนแหมอิ่มได้แต่ว่าท่านเข้าไปพอเถอะครับเพราะว่าปัญหาทุกปัญหามันคงจะแก้ได้ปุ้ยเหยนะครับ
คือ ผมว่ากู้ซื่อๆนะ ในการมอบถนนแต่นี่บ่ได้ยากขึ้นมาแล้วก่อน
ครับ
ยกก็ยกคือเปิ้นไปจังนั้นน่ะตึงลุตึงนั่นน่ะ
อืม
อันก็สมัยก่อนที่ไทยโอนน่ะสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ อันนี้ตีจะนี้จะอุ้ยเหมือนกัน
ครับสวทครับ
ครับ อันนี้ฮะ ที่ว่าการจัดทำของสถานีน่ะดีที่สุดแล้วนะ แต่ขอไก่ให้เพิ่มน้อย
ว่าครับ
เพิ่มด้านกฎหมายอาญาต่างๆเนี่ย เป็นบางข้อเป็นมาตราไปเลย
ครับผม
ผมอันได้เจอท่านอัยการได้เจอทนายแล้วก็พอดีช่วงนี้ประธานสภาบังเอิญเปิ่นไปลงเลือกตั้ง เปิดบริเตรียมคนอื่นไว้ปีผมสามารถนะครับขอจบเลือกตั้งก่อนนะครับเนาะ
อ๋อดีละดีเนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าดีละแต่ว่าเขาเพิ่มคำพูดน้อยนี่นะฮะ
ครับเรื่องของกฎหมายอาญา
ระยะนี่แปลว่าความผิดในตำแหน่งหน้าที่ในการงานเนี่ย ราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
เมื่อไปอ่านมาตราที่148พอนั่นนะครับ หรือนี่มันใช่อำนาจข่มขืนจิตใจชาวบ้านชาวช่องอย่างนี้มันจะมีมานะแบบผู้ใหญ่บ้านกับนั้นขึ้นไปแล้วนะเรื่องว่าเลือกตั้งเนี่ยนะ
ครับ
เธอไปอ่านมาตรา148พอ
ครับ
มันตรา149มาเนี่ยนะอ่านได้ เธอมันดูในห้องคนซิดน้อยชาวบ้านในห้องว่าตรงนี้ไม่จะมาตราเนี่ยจะฟ้องร้องก็ได้ไงนะ
<coughs> ครับผม
มาตรา148 148นะครับเนาะ
148ครับ 148 149ครับ
148 149เนี่ย
เดี๋ยว
ชาวบ้านที่หูฟ้องเขาเนี่ยพิษ ยังเขาจะเขาไม่ได้เถียงได้เต็มปากตรงนี้เนี่ย
148อาญาเหมือนก็ครับ
ทางอาญา
ครับ
148 อาญาถึงมาตรา156ประมวลกฎหมายวิชา
แน่นอน 148 149นะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
กฎหมายเยาวชนเหมือนกันแต่คือมันอ่อนอ่านในหูฟังจะเขาออกก็ว่าออกอากาศทีละนี้ละน้อยไปวันละมัดถาวันละมัดไตเนี่ย
ครับผม
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวมันจะควบคุมกันไป
อ๋อครับครับ
ดีนะครับจับฐานนี้แบบนี้นะ
ครับผม
จะได้พูดเขา
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับ ก็เป็นข้อเสนอแนะที่ดี นะครับ
มาตรา148ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ
ครับ
คือผมอยากจะให้คนที่ อีมาอู้โดยตรงปุ้ยอู้บ่เปิ้ง แต่ปุ้ยสมาร์ทปุ้ยยังถ้าอู้เรื่องตำรวจก็คือตำรวจมาอู้
<laughs> ครับ ครับ
ยังกฎหมายเนี่ยเนาะ
แต่มันก็ต้องแม่นเรื่องของการที่จะตอบเปิ้นตัวครับบางครั้งนี่ถ้าเราเปิดสายพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นสงสัยเปิ้นโทรเข้ามาในบางเทื่อเหมือนกับเปิ้นถามเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยผอ.มงคลมาอู้นี่มันปัดแน่นๆบ่แน่นนี่
แม่นตัว เนาะ
นะครับแล้วยังของหมู่เฮาเตี่ยมาเถียงกันเหีย อันนั้นก็บ่ใจอันนี้ก็บ่แม่นอย่างงี้ครับแต่เฮาก็เข้าใจนะครับ
นี่ฮะ หมวด2ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่มาตรา148ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยไม่ชอบ
อืม ครับ
ข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบหรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ ตนเองหรือผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต
นี่ ครับ
และปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 40,000 บาทหรือประหารชีวิต
ทั้งจำ โอ้
โทษ
นะฮะ
มาตรา 48 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาพ.ศ. 2502
ครับเนี่ยเยอะครับบางเตือนเนี่ยความเข้าใจของพี่น้องเจ้าบ้านเนี่ย
โอ้โห
ถ้าไปอู้ตีตาม ข้อมูลข้อความในกฎหมายเนี่ยมันละเอียดอ่อน คำว่าผู้ใดเจ้าพนักงานมันหมายถึงไผอะหยังจะได้เนี่ยข่มขืนใจเนี่ยอะหยังนะครับมันมีข้อมูลอยู่บางเตือนในเวลาเขาไปอู้ไปเนี่ยถ้าเอาตามนี่นะครับเขาว่าข่มขืนใจคือหยัง บังคับเปิ้นกะหรือบางคนสมยอมฮื้อเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นเอาเป็นข้
ขอบคุณ
อคิดเห็นที่ดีนะปุ้ยเนาะ
เพราะว่าผู้พิพากษาแล้วก็อัยการหลายคนก็รอให้หมดช่วงนี้ไปก่อนบอกตัวเปิ่นพร้อมจะมาชี้แจงข้อกฎหมายหลายๆข้อ
ครับ ครับ ครับ
ผมชื่นใจที่แฟนๆรายการอู้แบบนี้
ครับ
อยากจะให้ผมทำเพราะว่า บางคนก็ว่าพอมีเชิญแขกมาอู้เนี่ยเป็นสาระสำคัญบ่ใครฟังอย่างนี้เนี่ยอยากจะฟังแต่ข่าว แบบ
ทั่วๆไป
มันบ่มีนะครับ
ทั่วๆไปครับ
เมืองน่านเป็นเมืองสงบอย่างบ่มี
ก็เขาก็ดีแล้วครับปุ้ยอย่างน้อยคือเขาอย่าได้แบ่งวันไป
ขอบคุณ อ้าวมีแน่
วันพฤหัสเป็นวันเรื่องของสุขภาพวันศุกร์เนี่ยเขาอู้ถึงเรื่องของกฎหมายที่ผ่านมานี่เนาะได้อู้เรื่องนี้ตัวแต่ว่าต้องรอเลือกตั้งให้มัน
แล้วก่อน
เขาตีเขาตั้งกำ นะครับแล้วก็เขาจะว่ากันทำกำนึง
อย่างวันก่อนเนี่ยมี ชุด สายตรวจเนาะ ตั้งด่าน ปะตึงเมาแล้วครับ
ครับ
แต่เรื่องที่น่าตลกคือ ร้อยตำรวจตรีนฤมิตเนาะได้รับมอบหมายจากท่านรอง ผู้กำกับ ให้ไปตั้งด่าน บาก็ ว่าละอ่อนคนหนึ่งขับรถมา
ครับ
มีพิรุธนะเปิดรถพอปะการกัญชา
การกัญชา
กกกัญชาอยู่ในนั้น
เออ
อายุ17ปี
ครับ
บังเอิญมาแหมกำเดียวมีเหตุลักสตังค์ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ไปยับ เป็นปีน้องกันนะบ้านเดียวกันพ่อ
อือหือนั่นน่ะ
เนี่ย มันตลกนะครับ
ครับ
ถ้าผมจะอู้กับไปได้ไอ้น้องนั้น17 อู้นามสกุลกับปีน้องกันก็โห
อืม ติดกันแหม เออ
เดี๋ยว ลากคอไปเข้าคุก
ครับสวัสดีครับ
วางหวยแล้ว
เออวางหูละ
เนี่ยครับมันเกิดเหตุการณ์อย่างแต่ว่าเนี่ยชุด
ครับ
ของพันตำรวจโทสุวัสดิ์จินดาวันได้รับมอบหมายจากผู้กำกับ สิทธิชัยธนันชัย
ครับ
ผู้กำกับไก่ เนาะ
ที่อู้ตะกี้นะ
โอ้แน่นอนลุงไก่นี่นะ
ลุงไก่43เองบ่ลุงไก่อะน้อง
ผู้กำกับไก่43 เท่ากับเท่ากันนี่
43 ครับ โอ้เท่ากัน อู้ถึงอายุยัง
นะครับ
ครับ
ผู้กำกับไก่ผู้กำกับไก่สารวัตร
หน้าตาสาวไปนี่ครับ
สุวัสดิ์ จินดาวัน
ครับ
รอง สารวัตรสุวัสดิ์ก็คือ ร้อยตำรวจโทธนัสสุวัสดิ์ หรือห้องว่าหมวดจุบ
หมดจุบ
นี่จีจุบนะ
ครับ
จูจุบ <laughs> บ่าวหลุนน้อง ได้ร่วมกัน ติดตามออกตรวจตามนโยบาย แต่ว่านี่มีทำงานกับมีชุดทั้งหมดนะครับขอเอ่ยชื่อเสียงเลี้ยงน้ำก่อน
ครับ
พันตำรวจโท สุวัสดิ์จินดาวันร้อยตำรวจโทธนัสสุวาท ดาบวินัยคัดเงางามดาบมานิตเขื่อนคำดาบวิทย์กิตติยศดาบสุพจน์สุวรรณอินสารดาบตำรวจเสรีจันตะ